คุณไหมอยากได้ลูกค้าที่ใช่ แล้วก็ผู้เข้าชมเว็บไซต์ที่เขากำลังเจอปัญหานั้นๆอยู่ คุณต้องดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ชาวต่างชาติใช้ในการทำเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เทคนิคที่ชาวต่างชาติใช้กันนะคะ ก็จะเรียกว่า FAQ page นะคะ เจ้าตัว FAQ page ก็จะเป็นข้อมูลที่เรียกว่า structure data นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลเชิงการทำ SEO ในขั้น Advanced นะคะ แล้วก็เราจะเอาข้อมูลพวกนี้มา map เข้ากับตัว FAQ ที่อยู่บนเว็บไซต์ของเรานะคะ จากนั้นมันก็จะไปแสดงอยู่บนของ Google หรือที่เรียกว่า Search Engine Result Page นะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันฮะว่าต้องทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องมี FAQ ที่อยู่บนเว็บไซต์ของเราก่อนนะคะ ก็จากตัวอย่างเว็บไซต์ของเบลนะคะ ก็จะมี FAQ ที่เป็นคำถามที่เราพบบ่อยนะคะเราก็มาจัดเตรียมไว้ในเว็บไซต์ของเรานะคะก็มีทั้งคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ นี่คือ step แรกนะคะสำหรับขั้นตอนที่2นะคะ ก็ให้เราเข้ามาในหน้าของ Google นะคะที่เกี่ยวกับการทำ SEO นะคะ จากนั้นเราก็เลือกมาที่หมวดหมู่ Structure Data นะคะ แล้วก็เข้ามาที่คำแนะนำฟีเจอร์ แล้วก็ให้เราเลือกมาที่คำถามที่พบบ่อยนะคะรูปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการแสดงบนเจ้าตัว Google นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะเอาส่วนไหนบ้างที่ว่าไปใช้บนเว็บไซต์นะคะ ก็เลื่อนมาตรงด้านล่างเลยนะคะ ที่เป็นตัวอย่างตรง JSON LD นะคะ เราก็ Copy สคริปต์ส่วนนี้นะคะ ไปวางไว้บนเว็บไซต์ของเรานะคะ จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนตรง name นะคะที่ว่าเป็นคำถาม แล้วก็ตรงคำตอบก็มาเปลี่ยนตรง tag นะคะสำหรับบนเจ้าตัว Google นะคะ ก็จะมี limit ให้เราแสดงให้เราใช้ได้แค่ 2 คำถามนะคะ หลังจากที่ว่าเรา Copy พวกนี้ไปปรับกับเว็บไซต์ของเราแล้วนะคะ ก็รอประมาณอย่างเร็วก็ภายใน 1 อาทิตย์นะคะ ถ้าอย่างช้าก็อาจจะรอเป็นเดือนที่ข้อมูลส่วนนี้จะไปแสดงบน Google นะคะ ถ้าไปแสดงบน Google แล้วนะคะ ก็จะแสดงตามคลิปที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็จะมีส่วนของ FAQ โผล่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าสามารถคลิกเลือกอ่านได้นะคะ แล้วก็วิธีนี้ก็จะทำให้ได้ลูกค้าที่ใช่ แล้วก็ผู้เข้าชมที่กำลังเจอปัญหาอยู่ ถ้าเห็นคำถามคำตอบที่สามารถช่วยแก้ปัญหาเขาได้ เขาก็จะเข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะคะ จากนั้นถ้าทุกอย่างที่ตอบโจทย์เขาทั้งหมดภายในเว็บไซต์ของเรา ไม่ว่าเราจะขายสินค้าเกี่ยวกับอะไร product เกี่ยวกับอะไร ก็จะสามารถเกิดการสั่งซื้อแล้วก็ปิดการขายภายในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้กับเว็บไซต์ดูนะคะ ถ้าไม่อยากลืมก็เซฟคลิปนี้มาดูย้อนหลังได้เลยนะคะ หรือว่าจะแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนหรือว่าทีมที่กำลังทำเรื่อง SEO แล้วก็กำลังรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ FAQ ภายในเว็บไซต์ ก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ